เรามาดูสถิติเทียบสถิติกันชัดๆนะคะระหว่างไทยกับจีนในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 เนี่ยใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันย้อนไปเมื่อปี 2013 นะคะในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยตอนนั้นทัพสาวจีนคุมทีมโดยหลางผิงนะโค้ชทีมชาติจีนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีถูกไขว้มาเจอกับทีมชาติไทยค่ะในรอบรองชนะเลิศและไทยในปี 2013 ก็เอาชนะจีนมาได้นะแล้วก็ปาดเข้าแชมป์เป็นแชมป์ในสมัยนั้นและตอนนั้นสาวจีนก็ต้องตกมาเล่นอันดับที่ 3 กับเกาหลีใต้แล้วก็แพ้ให้กับเกาหลีใต้ด้วยนะ ก็คือจีนหล่นโพเดียมเลยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จีนไม่ได้เหรียญนะคะในปี 2013 พอขึ้นมาปี 2015 ไทยมาเจอจีนในรอบรองชนะเลิศเช่นเดียวกัน แต่เป็นจีนค่ะที่เอาชนะไป 3-1 เซต ถือเป็นการแก้มือของจีนที่แบบ อยากชนะไทยมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะคะในรอบรองนะพอ 2015 เข้ามาในรอบชิงชนะเลิศด้วยกันระหว่างไทยกับจีนจีนก็เอาชนะมาได้ค่ะในปี 2015 ชนะไทยมาได้สำเร็จและล่าสุดในปี 2019 ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เจอกับจีนอีกนะในรอบรองชนะเลิศนะคะ แล้วก็เอาชนะสาวจีนไป 3-1 เซตอีก จนณเวลานั้นน่ะ 2019 ที่ผ่านมาไทยเข้าไปชิงชนะเลิศกับญี่ปุ่นและจีนหล่นไปชิงอันดับที่ 3 กับเกาหลีใต้และเป็นจีนที่แพ้ไปอีกแล้วแพ้เกาหลีใต้ไปอีกแล้วจีนจบอันดับที่ 4 ในปี 2019 ครั้งนี้ถือว่าจีนได้เข้ามาชิงชนะเลิศนะกับไทยเป็นครั้งที่ 2 คือเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับไทยเป็นครั้งที่2อะนะคะครั้งก่อนสาวไทยทุบได้ครั้งนี้รอดูว่าจะทุบได้ไหมถามว่าสาวจีนชุดนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเป็นชุดที่ไฟพร้อมปะทุมากๆคือเป็นชุดที่กล้ามเนื้อกำลังเบ่งอะแอดมองว่าชุดเนี้ยโอ้โหไฟแรงมากๆเลยนะคะพร้อมว้าพร้อมทุบทีมคู่แข่งอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญแอดบอกเสมอไม่ว่าใครจะดูติดตามแอดมาตลอดอ่ะจีนเป็นทีมที่สติและสมาธินิ่งมากๆถ้าดูสถิติการพบกันของทีมชาติชุดใหญ่นะของจีนและไทยในรายการระดับโลกไทยพบจีนมาแล้ว31 ครั้งนะคะเอาชนะจีนมาได้เพียง 6 ครั้งเท่านั้นส่วนการพบกัน 5 ครั้งล่าสุดเนี่ยไทยชนะจีนไปถึง 2 ครั้งนะแบบสูสีกันมากๆแต่คือชนะถึง 2 ครั้งนะคะดังนั้นถ้าเรามองไม่ได้มองระดับโลกละกันถ้ามองในการแข่งขันระดับเอเชียนะที่จีนมักจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่บ้างชุดผสมบ้างถ้าดูสถิติแล้วไทยมีโอกาส มากๆ โอกาสได้เปรียบกว่าจีนเยอะถ้ามองตามสถิติในระดับเอเชียนะ และครั้งนี้จีนก็ใช้ชุด B เหมือนเดิม ดังนั้นถ้ามองในระดับนี้นะ เราชนะได้เราเป็นแชมป์เอเชียได้ สิ่งที่ได้เปรียบมากที่สุดในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปีนี้ก็คือ เราจัดที่บ้านของเรา กองเชียร์ไทย แฟนๆวอลเลย์บอลไทยหนาแน่นไปทั่วสนาม พร้อมส่งเสียงเชียร์ส่งกำลังใจให้สาวไทยอยู่ข้างสนามตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ได้เปรียบของสาวไทยในการแข่งขันวันนี้นัดชิงชนะเลิศ โอกาสมีทั้งคู่ไหม โอกาสที่ทั้งสองทีมจะชนะมีทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือจีน แต่เราแข่งในบ้าน รวมไปถึงการแข่งขันในแถบเอเชียแบบนี้เหมือนเราจะได้เปรียบ เหมือนเราจะสวมมงตลอดเวลาในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียทุกคน อันนี้แบบแอดรู้สึกได้เป็นแบบนี้มาตลอดจริงๆ เพียวอัจฉราพรคงยศ พูดเกี่ยวกับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศที่ไทยจะเจอกับจีน ว่า เราคาดหวังกับเกมนี้มากๆ พี่เขาเคยได้แชมป์ได้ด้วยตัวเขาเอง ส่วนเราเป็นน้องเราได้แชมป์ในนามเท่านั้น เราก็อยากจะได้แชมป์เอเชียสักครั้ง โดยที่เราทำด้วยตัวของเราเอง กับจีนพรุ่งนี้มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง เพราะเป็นแมตช์สุดท้าย เราทำให้ดีที่สุด เพราะเราอยากได้แชมป์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเคยได้แชมป์รวมไปถึงการที่ไทยเคยชนะจีนมาแล้วนะคะ ในปี 2013 เนี่ย คือรุ่นเพียวอัจฉราพรคงยศรุ่นทัดดาวรุ่นพรพันธ์เป็นรุ่นน้องที่ประกบติดไปกับรุ่นพี่เจ็ดเซียนทุกคนนึกออกไหมแต่ในครั้งเนี้ยพวกเขาไร้รุ่นพี่เจ็ดเซียน เป็นรุ่นใหม่ที่ต่อจากตำนานเจ็ดเซียนของเราแบบครบทีมแบบ full team ดังนั้นพวกเขาจึงอยากทำให้ได้ด้วยตัวเอง อยากชนะในนามรุ่นนี้รุ่นของเขาเองโดยเฉพาะเราฟังแบบนี้แล้วโอ้โหฮึกเหิมไปพร้อมกับนักกีฬาเลย และเชื่อว่ารุ่นนี้ในการที่ไร้ตำนานเจ็ดเซียนไร้รุ่นพี่ประกบเนี่ยจะทำได้จะเดินตามรอยที่รุ่นพี่วาดไว้ได้แน่นอน ฟังแล้ววันนี้รู้สึกอยากดูเป็นพิเศษเลย แต่แอดพูดเสมอนะ เกมกีฬามีแพ้มีชนะนะคะ ดูให้สนุกไปกับเกม และไทยเชียร์ไทยแค่นั้นเองค่ะ ลืมบอกค่ะ ถ้าดูจากประสบการณ์ของไทยนะ กับจีนในรุ่นเนี้ยสาวไทยมีผู้เล่นที่มากประสบการณ์มากกว่า คือเห็นเลยอ่ะ คือประสบการณ์ของรุ่นสาวไทยรุ่นนี้มากกว่าจีนรุ่นนี้จริงๆ แต่จีนยอมรับถึงแม้เขาจะเป็นรุ่น B หรือว่าชุดรองอะนะคะ เขาก็แข็งแกร่งคือเขาฝึกซ้อมมาแบบหนาแน่นจริงๆอ่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ โอกาสมีทั้งคู่ รอลุ้นว่าวันนี้ทางโค้ชด่วนดนัยจะปรับรูปเกมแบบไหน เพราะเมื่อวานนักกีฬาเหนื่อยมากๆ สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบเหนื่อยมากๆจริงๆ ก็ หัวใจไปถึงค่ะ แต่ต้องรอดูสภาพร่างกายด้วยเหมือนกันขอให้วันนี้ องค์ลงมงลงอีกครั้งเป็นนัดสุดท้ายเหมือนที่สาวเพียวพูดว่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้วใส่ไม่ยั้งขอให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าอย่างไร ฟังจากสถิติแล้ว ไทยดูจะมีโอกาสมากกว่าจีนในรายการระดับเอเชียแบบนี้นะ แอดก็รู้สึกเช่นนั้น รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เริ่มคู่แรกนะคะบ่าย3 โมงนะ คู่ญี่ปุ่นจะเจอกับเวียดนามชิงอันดับที่ 3 นะคะ ส่วนสาวไทยจะเจอกับจีนเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็น ชิงชนะเลิศแชมป์เอเชีย 2023 ในปีนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศเจอกับจีนวันนี้ แอดจะนำเกมมันๆมาเล่า ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดช่วงเวลาแบบทันท่วงทีทันเหตุการณ์เลย